สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับ มาเบิ่งพนักงานพรวนดินต้นไม้ในป่าครับ เออ เนี่ย ครับ พนักงานพรวนดินต้นไม้ในป่า น่ะ แต่ละคน เออ เนี่ย เคลียร์ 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 เออ มันก็เป็นหมู่อยู่ มันก็เจ้าบ่นั่น
เนี่ย สายเคลียร์
เบิ่งครับ ยายหนูลาวพรวนหญ้าให้ต้นไม้ครับ เนี่ย พรวนดินให้ต้นไม้ หาเห็ดเผาะใส่ เอาไปแกงใส่น้ำอ้อเจาะ นะ แต่ละคน เด้อ ความยากของการหาเห็ดช่วงมันบ่เกิดคัก นี่ล่ะกลับสู่สภาพเก่าแล้ว นั่นครับนี่ เห็ดเผาะสี่ดอกครับ นี่ นี่ มื้อนี้ครับ เอ้ย เออย่าง 4 กิโลได้สี่ดอกนี่ครับมื้อนี้ เข้าป่าคือเก่าบ่หมานมื้อนี้ เข้าโหมดสภาพเก่าแล้ว หนึ่งครับ กระเจียวขาว ดอกงามงามเลยครับ เดี๋ยวให้ยายง่วมมาเอา อันดอกหนึ่งครับ นี่กำลังขึ้น นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ กระเจียวขาวดอกสวยจัง ครับ ดอกกระเจียว นี่ครับ นี่ครับ ดอกกระเจียวครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกกระเจียว นะ เอาไปป่น นี่ครับ ดอกกระเจียวครับ งามงาม บ่มีเกสรคือบ่หอมเนาะ หอมหอมเด้ หอมดี ดอกอีหยังบุ หอมหอมมึงเนี่ย เบิ่งยายนี่ลาวเก็บดอกไข่เน่าครับ
ดอกไข่เน่าหอมๆ ไปดม
นี่ครับผม หอมหอมหอม กลิ่นคล้ายๆ กับลีลาวดีแหละครับ นี่ครับผม มื้อนี้เฟลนะครับผม เก็บดอกกระเจียว เอ้ย เก็บเห็ดเผาะบ่ได้ เลยหาเก็บดอกกระเจียว คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ คุณอ้ายองค์เรามาแล้ว